สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของ Random นะคะ วันนี้นะมาในหัวข้อเขาคลั่งรักคุณเพราะอะไรนะแล้วคุณทำอะไรให้เขาคลั่งรักนะคะแนนก็จะบอกทุกคนนะคะว่า Random นะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่าจริงจังหรือว่าเครียดนะคะจนเกินไปหรือว่าอย่าอินจนเกินไปนะคะถ้าหากว่าไม่ใช่พลังงานของคุณเนี่ยอนุญาตให้คุณกดออกหรือว่ากดปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะคะก็แนนก็จะดูแบบสั้นๆเช่นเคยนะคะเอาละนะมาเข้าสู่หัวข้อแรกนะคะเขาคลั่งรักคุณเพราะอะไรนะมาดูซิว่า คนรักนะคนแอบชอบคนรอบข้างหรือว่าใครก็ตามที่มีความรู้สึกที่แบบดีๆกับคุณเนี่ยนะเขาคลั่งรักคุณเพราะอะไรนะคะมาดูซินะคะว่าเหตุผลอะไรเนี่ยที่เขาคลั่งรักคุณนะคะเออมาดูซินะคะ The Moon นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีความลึกลับแล้วก็เป็นคนที่น่าค้นหานะเป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่ค่อยเปิดอะนะแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันมีความท้าทายนะคะแล้วก็แบบทำให้เขาไม่เบื่อนะคะมีความตื่นเต้นนะคะเวลาที่คุยกับคุณรู้สึกมีความตื่นเต้นรู้สึกแบบ มีอะไรที่อยากจะแบบ รู้จักคุณมากอะ เออทั้งๆที่คุยกับคุณอยู่ตลอดเวลาแหละแต่ว่าคุณเป็นคนที่ลูกเล่นเยอะนะหรือว่าเป็นคนที่แบบมีอะไรที่แบบน่าค้นหาก็เลยรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีเสน่ห์แล้วก็ทำให้เขาคลั่งรักคุณนะคะ อ่ะดูซิมีอะไรอีกนะจ๊ะ สี่ไม้นะคะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตนะหรือว่าเป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงนะหน้าที่การงานดีนะการเงินดีนะครอบครัวดีฐานะดีนะคะเป็นคนที่เพอร์เฟกทุกอย่างนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้านชีวิตในระดับที่ดีแล้วนะคะ มีอะไรอีกนะ The Emperor นะ คุณนะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะมีภาวะความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบมีเหตุและผลนะแล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะคือเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรเนี่ยนะคุณจะใช้เหตุผลเป็นหลักหรือว่ามีความรอบคอบนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วอบอุ่น นะอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วคือแบบมีอะไรที่ดีๆอยู่ตลอดเวลานะคะมีความสุขนะมีความเป็นผู้ใหญ่นะถึงแม้ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะอายุน้อยก็ตามนะแต่คุณมีความคิดที่เป็นแบบผู้ใหญ่นะเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่น นะเป็นคนที่แบบ คิดอะไรที่แบบโตกว่าอายุนะเอออยู่ด้วยแล้วสบายใจอะไรประมาณนี้นะคะอยู่ด้วยแล้วไม่เครียดนะเออคุณไม่งี่เง่าด้วยนะเออเอาละมาดูซิว่าเขาคลั่งรักคุณเพราะอะไรนะ สองดาบนะคะ เวลาที่คุณทำอะไรเนี่ยคุณมักจะมีแบบแผนอยู่ตลอดเวลานะคุณจะมีแผนหนึ่งแผนสองนะฮะถ้าสมมติว่าแผนแรกไม่สำเร็จคุณก็มีแผนสองสำรองนะคุณเป็นคนที่มีความรอบคอบมีสตินะเวลาที่จะทำอะไรคุณจะแบบวางแผนนะแล้วก็แบบ จัดการกับสิ่งต่างๆนะด้วยสติปัญญาของคุณนะคะเออเขาคิดแบบนั้นนะอืมมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะ สิบไม้นะ เขาคลั่งรักคุณเพราะอะไรนะก็คือคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมีความสามารถนะแล้วก็เป็นคนที่บ้าคลั่งงานมากๆนะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่หยุดนิ่ง นะเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้ชายที่เก่งในเรื่องของงานนะแล้วก็เป็นคนที่รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างนะเป็นคนที่จัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีหรือว่าจัดการกับเรื่องราวต่างๆได้ดีนะทำงานเก่งนะแล้วก็ประสบความสำเร็จทางด้านการงานสูงนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบมีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางเป็นคนที่ขยันนะเขาชอบคนขยันนั่นเองนะคะเอาละมีอะไรอีกนะ แปดเหรียญนะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมี ความคิดที่สร้างสรรค์นะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ไม่ตันนะในเรื่องของการหาเงิน นะคะรู้ช่องทางในการหาเงินนะไอเดียหรือว่าความสามารถของคุณเนี่ยสามารถสร้างรายได้นะให้กับตัวคุณเยอะนะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ หาเงินเก่งนะเขาคิดแบบนั้นนะจ๊ะนี่แหละก็คือเหตุผลที่เขาคลั่งรักคุณนะคะ ห้าไม้นะคะคุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆนะได้ดีนะคะแล้วก็ปัญหาที่วุ่นวายหรือว่าแบบ เครียดนะคุณก็สามารถเคลียร์หรือว่าจัดการได้นะคะไม่ว่าใครที่จะเข้ามาขอคำปรึกษาจากตัวคุณเนี่ยคุณสามารถนะจัดการได้แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้นะคะแล้วก็ทำให้ปัญหานั้นคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะเอาละนะคะ มาดูซิใบสุดท้ายยังไงนะคะ Queen of Pentacles นะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคง หนักแน่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง หาเงินเก่งนะเออเป็นคนที่มีวิธีในการหาเงินนะเป็นคนที่มีไอเดียนะ คุณมักจะใช้สมองนะใช้ความคิดใช้ไอเดียนะในการหาเงินนะโดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงนะเขาคิดแบบนั้นเป็นคนที่เก่งมีความสามารถมากๆนะคะนี่แหละนะที่เขาคลั่งรักคุณเพราะอะไรนะอืม เอาละนะมาดูซิว่าแล้วคุณทำอะไรให้เขาคลั่งรักนะเออแนนขอสักสองใบนะคะ แล้วคุณทำอะไรให้เขาคลั่งรักนะคะเออ ขอสักสองใบนะคะ The Devil นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะที่เขารู้สึกว่าเขาคลั่งรักคุณมากนะ เรื่องบนเตียงนะเรื่องสิบแปดบวก นะคะแล้วก็ เรื่องแบบลีลาท่าทางนะคะในเรื่องของบนเตียงนะคุณอาจจะเป็นคนที่แซ่บเวอร์ก็ได้นะทำให้เขาติดใจแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยคลั่งรักคุณมากทำให้เขาไปจากคุณไม่ได้ทำให้เขารู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้ติดคุณยังกระตังเมหรือว่ายังกับปาท่องโก๋อะแบบนั้นเลย เออคือแบบหลงในรูปร่างหลงในลีลาหลงในหุ่นหลงในผิวพรรณหลงในความแบบกลิ่นตัวหอมละมุนหรือแม้กระทั่งหน้าตานะคะสิ่งนี้แหละก็ทำให้เขาคลั่งรักคุณนะคะอ่ะใบสุดท้ายนะคะ เออนะคะ คืออะไรอีก Page of Cups นะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่สดใส มองเข้ามาแล้วรู้สึกสดชื่นมองเข้ามาแล้วไม่เบื่อ มองเข้ามาแล้วรู้สึกแบบน่าสัมผัสน่ามองน่ารักนะคะแล้วก็เป็นคนที่เติมเต็มให้เขาเนี่ยมีความสุขอยู่ตลอดเวลาไม่เครียดไม่กังวลนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างนะคะแบบ มีความร่าเริงมากๆนะแล้วก็เหมือนแบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะอยู่ด้วยแล้วมีความสุข เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่แบบ น่าทวินหาอยู่ตลอดเวลานะคะนี่แหละนะก็คือแล้วคุณทำอะไรให้เขาคลั่งรักนะคะก็คือสองสิ่งนี้นะคะที่พีคมากๆนะคะเอาละนะก็จบแล้วนะคะถ้าหากเป็นพลังงานของคุณเนี่ยก็มารับพลังงานบวกๆไปนะเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะที่เขามองคุณดีมากแล้วก็หลงไหลในตัวคุณคลั่งไคล้ในตัวคุณนะคะแล้วก็คือคุณเนี่ยเป็น เจ้าหญิงเจ้าชายนะคะในชีวิตเขาเลยนะคะหรือว่าคุณอาจจะเข้าไปในชีวิตเขาเนี่ยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบ คุณเป็นคนที่แบบทำให้ตัวเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบทำให้เขาเนี่ยคลั่งรักคุณด้วยนะก็ถ้าเป็นพลังงานของคุณเนี่ยก็มารับไปนะคะแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่พลังงานของคุณเนี่ยนะก็สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะจ๊ะเอาล่ะ จบแล้วสำหรับการทำนายของ Random นะก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามแนนทุกคลิปด้วยนะคะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ